ถูกกว่าป้ายแดงแสนสามนะฮะต้องมาดูคันนี้ก่อนคุณลูกค้าครับคันที่อยู่ด้านข้างอันตรงนี้คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังจะก้าวขาเข้าไปในโชว์รูมป้ายแดงถอยหลังกลับมาสักก้าวหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมาดูทางเลือกที่ถูกกว่าแต่ได้สภาพที่เทียบเคียงเหมือนกันมากที่สุดต้องคันที่อยู่ด้านข้างอันตรงนี้เลย ตัวนี้นะฮะปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์หมื่นเดียว แอล ดี เอ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกียร์ธรรมดา จัดเต็มด้วยในเรื่องของออปชั่นครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light ตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบ สีเทาแลมโบแบบนี้ สีเดิมติดรถมาจากศูนย์เลย ไม่มีชน ไม่มีกอไม้คงเครื่องทุกอย่างก็คือจะเป็นเดิมทั้งหมด กระจังหน้าตัวนี้ก็คือชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง ขึ้นไป คราวนี้มาดูเครื่องกันบ้างครับ หนึ่งจุดเก้า ลิตรในรหัส อาร์ แซด สี่ อี ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้ากับเกียร์ธรรมดาแบบ หก สปีด เดิมๆสนิทนะฮะ ไม่มีแมป ไม่มีอุด ไม่มีใส่กงใส่กล่องทงท่อทุกอย่าง เดิมหมดแคทก็ไม่ได้มีการถอดออกนะครับ ตัวตรงนี้นี่เครื่องยนต์มันเป็นหัวใจหลักสำคัญในการขับเคลื่อนของรถยนต์ เพราะนั้นสามารถมาทดลองขับฟรีได้ที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้ พงเพจอะไรพวกนี้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมตะเข็บต่างๆเดิมน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีคานบนคานล่างสวยสนิท กริบเลย เพราะนั้นนะครับคุณลูกค้าครับอันบอกกับคุณลูกค้าตรงนี้เลย มันจะประหยัดกว่าป้ายแดงเนี่ยไปประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าบาทนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นหรืออาจจะน้อยกว่านี้ขึ้นอยู่กับในแต่ละที่อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยอันรับประกันได้เลยว่าดูในคลิปหรือว่ามาดูตัวจริงตรงปกทุกจุดชัดเจนนะฮะสีด้านข้างสีหลังคาสีด้านท้ายสวยเสมอกันจะรดทั่วทั้งคันโลโก้ Highlander มีการปรับเปลี่ยนย้ายมาอยู่ตรงตัวแก้มด้านนี้นะครับแล้วก็ แอล ดี เอ เนี่ยตัวลายล้อแม็กจะเป็นสีบอลลายนี้นะพร้อมรัดด้วยยาง Bridgestone ตัวนี้เป็นยางปี ยี่สิบสาม ดอกเหลือโคตรเยอะใช้กันอีกยาวๆ สี่ ปี ห้า ปีตรงนี้สบายๆเลยพร้อมกับตัวซีรีส์ เอช ที เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวจานเนี่ยถ้าเกิดอันมองจากแบบเนี้ยมันจะขึ้นเป็นตัวคราบสนิมตรงนี้เดี๋ยวมีการจัดการเจียจานให้อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่ารถเนี่ยคือมันมีการขับเคลื่อนและอย่างตัวจานเนี่ยพอเวลาผ้าเบรกมันมาเกาะแบบนี้มันก็ต้องเกิดความร้อนสะสมมันเป็นเรื่องธรรมดากับตัวเหล็กครับอันนี้เดี๋ยวอันจัดการให้นะฮะเขาเนี่ยให้ดูตัวด้านในกันบ้าง ฟิล์มมีการติดมาแล้วนะครับเป็นตัวเบอร์ทึบและก็คิ้วกันศาสตร์ก็มีการติดมาแล้วแคปเปิดใช้งานได้ เก้าสิบ องศาปกติหมดเลยแต่อีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะฮะ คือมันปรับออกมาในปัจจุบันได้ดีขึ้นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยมัลติจอทัชสกรีน Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธกระจกไฟฟ้ากุญแจรีโมทแอร์แบ็กคู่หน้า เกียร์ธรรมดาจะเป็นแบบหก speed นะครับและก็จะมีเป็นตัว shift ล็อกเกียร์มาให้กับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กแอร์เย็นเพลงเพราะภายในสวยๆสะอาดสะอาดแต่ถ้าเกิดอย่างเรามองดูตามตัวรุ่นย่อยเนี่ย มันจะมีแบ่งออกมาเป็นสอง step แอล ดี เอ เนี่ยก็คือจะเป็น แอล ดี เอ ที่เป็นตัวเกียร์ธรรมดาและเป็น แอล ดี เอ ที่เป็นตัวเกียร์ออโต้ แต่ถ้าเกิดเอาตามหลักลูกค้าที่เป็นท่านชายส่วนมากอยากได้เป็นตัวเกียร์ธรรมดาเยอะกว่านะครับเพราะนั้นคันนี้เนี่ยอันบอกกับคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งว่าถอยหลังกลับมาหารตรงนี้สักก้าวหนึ่งเพื่อที่จะมาดูการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดมันเกินงบที่เราได้มีการตั้งไว้หรือว่าเราอาจจะดาวตรงนั้นไม่ไหวมาทางนี้ครับเพราะว่าอะไรตัวนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวกล้องมองหลังอยู่ตรงนี้ไฟท้ายตัวท็อปถ้าเกิดไฟเบรกมันเป็น แอล อี ดี อาจจะเรียกว่าเป็นไฟท้ายตัวท็อปเลยนะฮะเอาแบบนี้มันจะได้เข้าใจกันแบบง่ายๆนะครับกันชนท้ายของเดิมติดรถมาอยากจะเอาไปแต่งทรงแต่งซิ่งทำยีราฟคงยีราฟแคะคุณลูกค้าครับเอาไปจัดการได้เลยเพราะว่าตอนนี้ที่เราเห็นอยู่คือ original มากที่สุดคันนี้สวยมากฮะเราดูอยู่ตอนนี้หรือว่าเราอาจจะมาดูในเดือนไหนวันใดวันหนึ่งตรงปกทุกจุดแน่นอนแต่อันไม่ขอ confirm และไม่รับประกันว่าจะอยู่ถึงตอนนั้นหรือเปล่าเพราะนั้นทางที่ดีนะครับทำยังไงจองล็อกรถเอาไว้ก่อนตัวนี้อันให้จองร้อยเดียวประหยัดไปแสนหนึ่งอันทำราคาส่วนลดให้นะครับ คันนี้เนี่ยอันขอตั้งราคาขายเพียงแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพอครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทรถปี สองพันยี่สิบสาม สีเทาแลมโบไมล์หมื่นเดียวเกียร์ธรรมดาตัวสูง หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทปุ๊บ ถูกกว่าป้ายแดงแสนสี่ เราเก็บเงินตรงนั้นไว้ใช้จ่ายใช้สอยอย่างอื่นดีกว่าครับ เพราะอย่างตัวนี้เครดิตดีฟรีดาวได้ คุณลูกค้าครับถ้าเกิดเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการมีเครดิตทำส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท มีบัตรข้าราชการมีบัตรพนักงานใช้สลิปเงินเดือนเอามาแลกเป็นบัตรเติมน้ำมันอีก เก้าพัน บาท ประกันภัย เอาชั้นไหนดีครับ เพราะนั้นตรงนี้คงไม่ต้องถามเอาประกันภัยชั้นหนึ่งไปได้เลย นะฮะส่วนตัวดอกเบี้ยขึ้นอยู่กับเครดิตคนซื้อแต่จะทำเริ่มต้นให้อยู่ที่ ส องจุดเก้าเก้า แบบนี้นะครับ จองร้อยเดียวจัดส่งฟรีทั่วประเทศ เอกสารครบอนุมัติภายใน หนึ่ง ชั่วโมง โคตรไวเลยนะฮะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะติดต่อสอบถามตอนนี้ โทรมาไล่เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ ตัวนี้สวยจริงครับ พร้อมใช้มากๆ ใครที่อยากจะ ต้องการทางเลือก ให้เหมือนกับป้ายแดงให้ได้มากที่สุด อันมีอยู่คันหนึ่ง เพราะนั้นคลิปหน้าหรือครั้งต่อไปใครจะเป็นผู้โชคดีได้เป็นเจ้าของ หนึ่งจุดเก้า สีเทาแลมโบคันนี้ เดี๋ยวเรามารอติดตามดูกันนะครับ คลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อน และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ